สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ตอนเช้าวันที่อ่ายี่สิบสามแล้วนะคะสองห้าหกหกสิงหาคมเนาะค่ะกับแม่เพ่นจะมีแนวทางฮานอยค่ะ อย่างลูกให้พี่ฝนแกให้ไปพี่ฝนทำให้ไป ทำไมไม่ให้พี่ฝนทำให้แม่ทำงานอยู่ เอาแนวทางฮานอยไอ้อย่างละลูกเพิ่งเพิ่นเอวแม่พี่ฝนทำให้น้องหน่อยเอาไม่ให้พี่ฝนทำให้แม่ทำงานอยู่แป๊บหนึ่งงั้นรอไปก่อนงั้นรอไปก่อนถ้าจะให้แม่แกะให้นะ อย่าเอาแต่ใจนะ นะ อย่าเอาแต่ใจนะ อืม ทำไมไม่ให้พี่ฝนทำให้เป็นอะไร ทำไม ถามหน่อย แน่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 นั่นน่ะคนน่ะนิสัยเพิ่น นิสัยเพิ่น เดี๋ยวลูกชิ้นจะกัดขาหันทืบตีนใส่หันเฮ้อ อืม นิสัยบ่ดีหลายคำแพงเนี่ย ให้พี่ฝนทำให้ ตามนี้เนาะค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งแนวทางฮานอยเนาะค่ะของสามเซียนของพี่ประหัตของเซียนเชียงใหม่ของเซียนโคราชเนาะค่ะไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่เนาะค่ะมาเบิ่งตัวเลขของมือว่านี้เนาะว่ามีของผู้ใดเขาแด่เนาะค่ะ เพราะว่า เมื่อวานนี้มีแนวทางฮานอยเนาะค่ะก็มีหลายเซียนเขาอยู่เนาะ แนวทางเมื่อวานนี้เนาะวันที่ยี่สิบสองเนาะค่ะของเซียนเชียงใหม่ค่ะให้มาวิ่งลูดแปดกับเก้านะคะแปดกับเก้าก็มาทั้งสองตัวเนาะ ก็จับคู่เข้าที่เก้าสองหรือว่าสองเก้านะคะตัวกลับ อ่านอยพิเศษแล้วก็นอยปกติเนาะออกสองเทียเนาะ สองเก่าเนาะค่ะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่นะคะเข้า ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ ตัวจับคู่เข้าแค่น้อยเดียวเนาะ ส่วนของเซียนโคราชค่ะอ๋ออันนี้ของเซียนเชียงใหม่เนาะเว้าผิดค่ะ โอ้ย อันนี้ของเซียนเชียงใหม่เนาะ ของเซียนเชียงใหม่เข้า แปดกับเก้าเนาะค่ะแม่เพ่นเว้าผิดอันนี้ของเซียนเชียงใหม่ค่ะขอโทษหลายๆ เนาะ ส่วนของเซียนโคราชเนาะค่ะให้มาสองกับสามเนาะเข้าที่สองเนาะค่ะ นี่ค่ะจับคู่กับเขาที่สองเก้าเนาะค่ะตรงๆเนาะอันนี้บอกตัวกลับเนาะออกตรงๆน้อยพิเศษแล้วก็น้อยปกติเนาะ ส่วนของพี่ประหัตให้สองกับเก้ามาด้วยกันเนาะค่ะสองเก้าเนาะค่ะเนี่ย ตรงๆน้อยพิเศษแล้วก็ปกติเนาะ เก้าเจ็ดบ่มีเนาะค่ะมีแต่เก้าแปดค่ะ นี่ค่ะของพี่ประหัต <coughs> มาเบิ่งของมื้อนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสามนะคะ สิงหาคมสองห้าหกหกเนาะ ของเซียนโคราชค่ะ ให้มาค่ะฮานอย วันที่ ยี่สิบสามเนาะ วิ่งรูดห้ากับสามเนาะค่ะ เด่นที่ห้ารองสามเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ห้ารองสาม จับคู่ให้ที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามเนาะ แล้วก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง แล้วก็สามสามเนาะ เน้นให้ที่ห้าสองแล้วก็ห้าสาม สามหนึ่งแล้วก็สามสองเนาะค่ะ ของเซียนโคราชค่ะ จับคู่ให้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสามเนาะค่ะ เน้นให้ที่ห้าสองแล้วก็ห้าสาม แล้วก็สามหนึ่งแล้วก็สามสองเนาะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชค่ะ ได้แล้วมาต่อของ เซียน เอาโอ้อันนี้ลาวพัฒนาเอาไว้น้ำหลัง เอาไว้ทีหลัง เอาลาวพัฒนาเอาฮานอยก่อนเนาะ ส่วนของพี่พหัสค่ะ ของพี่พหัสให้มาวิ่งลูดแปดกับสามวันนี้ฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยวิ่งลูดแปดกับสาม อ่า ตัววิ่งตัวลูดเพิ่นเน้นให้ที่แปดเด้อค่ะ รองสามเนาะค่ะ จับคู่ให้แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามเนาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง แล้วก็สามสาม เน้นที่แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แล้วก็สามสองเด้อค่ะ เนาะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสเนาะ วันนี้ นี่ค่ะ เน้นแปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แล้วก็สามสองเนาะ ตามนี้ค่ะ กลับมาเบิ่ง อ่าฮานอยของ เซียนเชียงใหม่กันก่อนเนาะ
สวยจังเลยวะ
ฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะ
สวยมากเลยนะ
วิ่งลูดหนึ่งกับสองเนาะค่ะ เด่นที่สองร่องหนึ่งเนาะค่ะ วันนี้จับคู่ให้ที่หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดค่ะ แล้วก็สองสอง สองห้า สองหก แล้วก็สองเจ็ดเนาะ กะเพิ่นเน้นให้อยู่ที่หนึ่งสอง หนึ่งหก สองสอง สองหกค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเนาะของเซียนเชียงใหม่ วิ่งลูด หนึ่งกับสองเนาะ เด่นที่สองร่องหนึ่งค่ะ จับคู่กับมีหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองสอง สองห้า สองหก สองเจ็ดค่ะ เน้นที่หนึ่งสอง หนึ่งหก สองสอง แล้วก็สองหกเนาะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของสามเซียนนะคะ เรื่องให้งามๆก่อนค่ะ เรื่องให้งามนะคะแคปหน้าจอเด้อจ้า เดี๋ยวค่ะตั้งกล้องสวยๆก่อน แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ของสามเซียนนะคะ ฮานอยวันที่ยี่สิบสามนะคะสิงหาคมสองห้าหกหกค่ะ ตามนี้เนาะค่ะแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยแล้วแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องไปเบิงแนวทางลาวพัฒนากันต่อเนาะค่ะ เอามาค่ะ มาเบิงแนวทาง ลาวพัฒนากันต่อเลยจ้าเนาะ เอาก่อน อันนี้ค่ะแนวทาง ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่ค่ะวันนี้ให้มา วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งนะคะเด่นที่ศูนย์ล่องหนึ่งค่ะจับคู่ให้ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าเนาะแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าวงกลมที่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้าค่ะนี่ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะของเซียนเชียงใหม่ วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเนาะ เด่นที่ศูนย์ล่องหนึ่งค่ะจับคู่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะวงกลมที่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้าค่ะ มาต่อลาวพัฒนาของพี่ประหัตค่ะ วันนี้พี่ประหัตให้มาศูนย์กับสองเนาะค่ะศูนย์มาอีกแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อนั้น ของเพิ่นเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ให้มาสามกับศูนย์ ออกทั้งสามออกทั้งศูนย์เนาะค่ะทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะจับคู่กันเลย มื้อนี้ มาต่อกันมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะ วันนี้ให้มาวิ่งลู่ศูนย์กับสองจับคู่ให้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่สองสองสองสามสองสี่นะคะเน้นที่ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สี่เนาะค่ะของพี่ประหัตวันนี้เนาะ นี่ค่ะลาวพัฒนาวันนี้ของพี่ประหัตให้มาศูนย์กับสองจับคู่ให้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่สองสองสองสามสองสี่ค่ะ เนาะ ตามนี้เนาะ มาต่อของ เซียนโคราชค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนโคราชวันนี้ให้มา วิ่งลูดสี่กับศูนย์เด่นที่สี่รองศูนย์นะคะ จับคู่ให้สี่ศูนย์สี่สองสี่หกแล้วก็ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเน้นที่สี่ศูนย์แล้วก็สี่สองแล้วก็สี่หกเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนโคราชเนาะวิ่งลูดสี่กับศูนย์ค่ะเด่นที่สี่รองศูนย์จับคู่ให้สี่ศูนย์สี่สองสี่หกศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ เน้นที่สี่ศูนย์แล้วก็สี่สองสี่หกค่ะ ตามนี้เนาะมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ ลาวพัฒนาของสามเซียนเนาะค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะวันที่ยี่สิบสามสิงหาสองห้าหกหกเนาะ แคปหน้าจอเอาไป รวยๆปังๆกันเลยจ้าวันนี้เนาะ เอา ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วแม่เพนก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะเฮงๆรวยๆปังๆไปด้วยกันค่ะคำแพงทำอะไร นมอ๋อกินนมกินขนมเนาะนมเป็นว่า กินขนมเก่งมาก สวัสดีจ้าหน่อย เอาบายแล้วโอ้ยหูจักว่าเมียสิปิดคลิปบายว่าซั่น เนี่ยตามนี้เนาะค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคโชคมานมานปังปังอีกเด้อค่ะมื้อนี้เนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า